ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผม ห่างหายกันไปนานคิดถึงกันหรือเปล่า <laughs> รอเพื่อนปอมเขารับรถ เลยไม่ ค่อยได้ออกไปไหนแล้วช่วงนี้มัน โควิดด้วยมันอะไรอ่ะหลายๆอย่างอ่ะ ด้วยโควิดด้วยเรื่องงานด้วยหลายๆอย่างเพื่อนปอมเขาก็ไม่มีรถด้วย แต่วันนี้ถึงแล้วถึงวันที่ เขารอคอยแล้ว เขารับรถมาเช้านะครับเดี๋ยวรุ่นอะไรเราไปดูนะเขาน่าจะมารอแล้วแหละนัดไว้ทุ่มนึงนี่ทุ่มนี้สายตามเคย ไปจับ เราไปดูรถใหม่เพื่อนเร็วตื่นเต้นตื่นเต้น จะเป็นหนุ่มอะไรนะ ฝนตกครับเพื่อน มาแล้ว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  เทเด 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 ฟอร์ซ่า รถใหม่ ไอ้หนุ่มฟอร์ซ่า เอ้ยวันแรกเลยวะเนี่ย วันแรกเลยกี่ชั่วโมง
ให้ไม่เกิน6
6 ชั่วโมงไหนดูเข็มไม้ดิเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว เฮ้ยอ้าวอ้าวเดี๋ยวไปล้มเสียรถใหม่เขาเออ
32 กิโล
โอ้โหนี่ไปออกอะไรไอ้พระรามห้าวะ เฮ้ย
สบายขี่สบายมาก
ไป มาโดนฝนเลยวันแรก แถวบ้านกูฝนตกแล้วนะ
เอาละ
ขี่ดีปะ ขี่ดี ไปเว้ยอย่ามาลาดนะ อ๋อบิดเด้งบิดเด้งว่ะ ก็ มาจบที่ฟอร์ซ่าแล้วครับไอ้หนุ่มคนนี้ จาก อะไรจาก821โดคติ821มา CBR แล้วครับป้ายยามันจนมันมาซื้อ 650R ชีวิตพลิกผันอะไรไม่รู้ไม่ออกบอกฟอร์ซ่าแล้วครับทีแรกก็คุยกันไว้จะไป09นะ แต่เพื่อนเขาไม่ค่อยได้ขี่อ่ะไอ้ปอมไม่ค่อยได้ขี่ครับ ที่ได้ขี่ก็คือ แค่ออกมากับผมแค่ครับ กับออกไปซื้ออะไรนิดหน่อย แล้วนอกนั้นเขามันก็ไม่ได้ขี่มันก็จอดไว้ แล้วก็เดี๋ยวนี้หลักๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ขี่กลางคืนกันแล้วก็ เน้นออกทริปอย่างเงี้ยแล้ว เนี่ยมันก็ขี่สบายเนี่ยมันก็ยืนพื้น103 104 105ได้เนี่ย แต่คนมันเคยขี่บิ๊กไบค์มาครับ ไม่นานหรอก ข้างโอเพ่น <laughs> ลูก80มาแน่นอน แล้วมีน้องเขาออก R3 มาด้วยไง เฮ้ยมันก็แรงอยู่เด้อทำเป็นเล่นไปเนี่ย ไม่เข็นก็ไม่ทันนะนี่ <laughs> แรงครับแรงแรง โอ้โห โอ้โห ทำไมมันซิ่งอย่างไรฟอร์ซ่ากันดิ โอ้โห ฟอร์ซ่าบ้าบอ อย่างซิ่งเลย โอ้โห กะว่าจะได้ขี่แบบ เบาๆแล้วนะโหนี่ต้องมาตึงมือกับ ฝันร้ายของ300ใช่ไหมเนี่ยอันนี้ฝันร้ายของไอ้อะไรฝันร้ายของ650คิดถึง feel นี้วะ แต่เพื่อนท่อเงียบไปหน่อย ไปแซวดีกว่า โอ้โห ไปแซวไปแซว โอ้แรงใช้ได้แล้วเนี่ยถ้าไม่ได้แบบขี่กันเอาเป็นเอาตายนี่พอครับขี่ออกทริปขี่ในเมืองเนี่ยพอ แต่ว่าจะไปซัดกันนี่ก็ไม่พอมือหรอก600ยังไม่พอมือเลยครับแต่ว่าถ้าขี่แบบโจทย์ใช้ชีวิตประจำวันนะโอ้พอสบายสบาย ขี่ดีด้วยเนี่ย เพิ่งรถวันเดียวนะขี่เพิ่ง30 กว่ากิโลเอง น่าลำบากกูแล้ว มึงตัดอย่างนี้ได้เลย <laughs> เล่นกูแล้ว เล่นกูแล้ว เออ ปึ๊บ อ้าวหายมึงหนีกูอีกแล้ว โอ้โหไอ้ฟอซ่า ไอ้ฟอซ่าไปไหนแล้ว อ้าวเข้าไปกันหมดเลยไปได้มั้งไปได้มั้ง ไปได้มั้ง เข้าไปกันหมดเลย อ๋อตรงนี้เขา เหมือนเขาปรับใหม่นะเพื่อนๆไม่ให้ขี่เร็วแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันเยาวราชอยู่ดีอ่ะตรงนี้เอง ตรงนี้มันไปได้หมดอ่ะมันไปได้ทุกทางอ่ะ เล่นวางสนุกไงเล่นวางสนุก <laughs> อยู่ดีก็จะเลี้ยวก็เลี้ยวไอ้บ้า เราไปทางไหนดีอ่ะ อ๋อตรงที่ประจำนะไปทางที่เราไปประจำ ติด ไปได้ เจอแล้ว มึงหนีกู งง เจอมันแล้วเจอมันแล้ว อย่านะเพื่อนรถเยอะนะ อย่านะของใหม่ด้วยนะ ประกันเดินหรือยัง โอเค ไปก่อนครับ เฮ้ย รถโควิดปะเนี่ย เฮ้ยกั้นหายใจแป๊บ เฮ้ย เดี๋ยวมันจะขิงเราแล้วอ่ะ อ๋อรถชน ใช่ไหม ไม่ใช่ ติดอยู่ในรถเหรอหรือไงแค่อย่างเงี้ย อ๋อไม่ คนหายไปเยอะนะครับปกติตรงนี้มันจะ พลุกพล่านนะณตอนนี้นะทุ่มกว่าๆนะครับถ้า 3-4 ทุ่มก็ปกติแล้วตอนนี้ทุ่มกว่านี่แบบ คนไม่มีแล้วอ่ะเยาวราชอ่ะไอ้ตรงผัดไทยประตูผีนะเดี๋ยวเราจะไปเยาวราชกัน ไม่รู้ว่าจะ มีร้านหรือเปล่า แต่เนี่ยมันจะขิงเราแล้วพอมันไปถึงนะมันจะเก็บหมวกกันน็อก เราต้องถือ <laughs> อันนี้มันโหมันกี่เลนเนี่ยอ๋อเราเลนเดียวเหรอ เราน่าจะเลี้ยว ซ้ายนี่เลี้ยวซ้ายนี่ก็ได้ จุดอ่องห้ามเลี้ยวออนเว อันโตเอ้ย ไป เนี่ยเขามีที่เก็บหมวกกันน็อกแล้วอ่ะ <laughs> ใช่เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ เลี้ยวนี่ก็อยู่ขวามือเยาวราช ไปขวามือมาอีกทีหนึ่ง น่าจะไปกลับรถตรงศาลนั่นแหละ งั้นก็ใกล้ๆศาล ตรงซอย มันจะมีศาลนี่แหละถ้าตรงไปสุดๆอ่ะ คันใหญ่เนาะฟอร์ซ่า มันเริ่มเลย ใหญ่กว่ารถเราอีก <laughs> เลี้ยวตรงนี้เหรอ หายไปไหนมา หายไปไหนมา โอ้โห
เลี้ยวเร็วไปหน่อยแล้วแหละ
เออ
ต้องไปนี่ดู
ไม่ที่จริงอ่ะเราต้องตรงไปไว้แล้วก็ขวามือมา
ต้องไปนี่ละซ้าย
ก็ได้เหมือนกัน ได้ ข้างหน้า จริงตรงนี้ มันคือตรงนี้เลย โอ้ยรถเราร้อนแล้วเพื่อนๆเสียเปรียบแล้ว อ้าวบังคับเลี้ยว อ๋อตรงนี้ได้ก็จอดข้างหลังเลยจอดที่เราเคยจอดปกติอ่ะ ใช่ อันนี้ก็เป็นข้างหลังเยาวราชนะครับ ปกติคนปกติจะไม่ค่อยมากันนะเรามันคนผิดปกติ เดี๋ยวเขาก็มากันก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่พวกผมมาชอบมาจอดรถแถวนี้มากันน้อยไงมากันแบบ2 คัน 3 คันอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบหาที่จอดแถวนี้ได้ เนี่ยเลี้ยวซ้ายไปนี่ก็ถึงเลยนี่ นี่เราขวาอีกทีที่เราจอดเนี่ย เนี่ยเราจอดซอยนี้ ปกติอ่ะ เนี่ย ใช่ สักซอยอ่ะแถวเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่วะ อ๋อเราจอดตรงนู้นอีกที เราจอดซอยนู้นอีกทีซ้ายอีกทีเพื่อน แล้วไปไหนอีก ไปไหนอีก ซ้าย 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 นี่มันนี่นี่โอ้นี่ นี่ อันนี้แหละ ไหนมาไหมตามมาไหม ตรงนี้ โอ้ยจริงๆตรงแยกอย่างเงี้ยเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็ได้แล้ว
เอาเหรอ
หุยโคตรร้อนเลยลูก เฮ้ย
ดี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 
ดีเหรอไหนขอคอมหน่อย
ดีดีเอาความดิ
ขอสักหน่อยขอสักหน่อย
แล้วก็แรงบิดมันไม่น่าเกลียดนะเว้ย
โอ้โห รถกูไม่ตึงมือ <laughs> ตามไม่ทัน
แต่หมดปอกแล้วนะ
โอ้โห แต่คอเบา
เบาเบา
คอเบาขึ้นเหมือนขี่ดีอ่ะ
ขี่ดี โอเคเลยอ่ะ
เอาขาตั้งละอันนี่ยืนเบาะ
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่อ่ะ ขี่คล่องยัง
ยัง
ปรับตัวไหม
เนี่ยเพิ่งซ้อนเนี่ย
ต้องปรับตัวไหม
เออไอ้ขาตั้ง
เฮ้ยไหนอันนี้ โอเค
แต่มันดีเลยแหละมัน
พอขี่บิ๊กไบค์มาขี่อันนี้เป็นไงต้องปรับตัวไหม ขี่ได้แต่ก็ไปได้ใช่ไหม
หงิดอัตราเร่งนิดนึง
<laughs> งินงิด
แต่ว่าที่ดีก็คือเฮ้ยเอามาไว้ในนี้ซะ
นะกูว่าแล้วพอมันไปถึงนะมันจะเก็บหมวกกันน็อก เราต้องถือ เดี๋ยวไปดูในคลิปกูว่าแล้วเดี๋ยวมึงต้องขิงกูแน่นอน
เอาไม่ต้องถือ
ใส่ซีไบได้ไหมเพื่อน
ก็
เดี๋ยวมันต้องมีรูตรงนี้เว้ยดูดสด
อันเนี้ยไออันที่สองเนี่ยกูใส่ไม่เป็น
อ๋อเหรอ
เขาบอกต้องเอานี้
ตอนนี้ออก เดี๋ยวก็เจาะตรงนี้แล้วดูดสด
มีปะวะ
ได้พอดี
โอ้โห
ไม่ดีอะทำไมรถเขาดีไม่ดี
อ่ะมีอะไรฝากเปล่า
ไม่มีเอาเลย
ไม่มีนะ
หมวกอีกใบไหมล่ะเพื่อน มันแอบซุ่มมาว่ะ เดี๋ยวให้มันขี่อีกสักพักก่อนเดี๋ยวค่อยมารีวิวให้ฟังว่าเป็นยังไงแต่คร่าวๆแล้วก็ขี่ดี
ดีดีดี
ขี่ดีแต่
กูชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ option มันอ่ะ เลยแหละแบบ
เป็นไงโอ้โห เดี๋ยว ของข้าสูนเป็นไง ของข้าสูนเป็นไง เอ๊ะคุณเจงโง่
สัญญาณจะขโมยมันปรับตรงไหนวะ อ๋อนี่เขาเช็ครถเหรอ
โอ้โห
ไม่รู้ละ
โอเคเดี๋ยวค่อยไปรีวิวกันอีกที
โอเค
โอเควันนี้ไปเดินตลาดกัน
กูก็ลืมหมดแล้วเนี่ย
เจอไหมครับ EP หน้าวันนี้ก็มาส่งข่าวนะว่าออกรถใหม่แล้วนี่เป็นไอ้หนุ่ม Forza 350 Forza 350 ไปละ
แล้วมันติด
ยู